วายเน้นๆไปอีกแม่สองพันเจ็ดเหลือวายแค่สองตัวเท่านั้นนะจ๊ะจะได้ใช้ไหมหรือว่าจะเข้าสอง scatter ไปเลยยังไงว่าไปโอเค ดอกนี้คือปังจัดสุดจัดบอกเลยห้าหมื่นหกจ้ะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Rooster Rumble ไก่แจ๊กคึกขนองนั่นเองนะคะและงบที่เราพาเพื่อนๆพกมาในวันนี้เนี่ยก็ไม่มากไม่มายเลยนะคะหลักพันเบาๆนั่นเองเริ่มต้นกันที่ bet ละสี่สิบบาทก่อนนะสาวจวดไปยาวไปสิบรอบยี่สิบรอบได้ตังเพิ่มเราก็จะเพิ่ม bet ตังลดก็จะลด bet ลงไปแล้วคือตอนนี้ scatter ขาดหนึ่งจะสาวถ้าเข้าก็ปังเลยนะโอเค โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเข้า scatter ไปแล้วจ้ะแม่ปังไม่ไหวจริงๆวันนี้โอเคมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าแปดรอบแปดดอกของเราเนี่ยจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะสาวจวดไปยาวไปนาทีนี้อือหือขอแบบเน้นๆเลยสาวเออไปกันต่อเลยแม่จวดจ้าถึงใจไปเลย อุ้ย หืมจะได้อีกไหมเนาะโอเคอันนี้สวยมากสาวร้อยเก้าสิบสองไม่ไหลต่ออีกด้วย งานนี้ขอแบบจดจ้าดขอแบบปังๆเออได้อยู่ได้อยู่อีกแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายดอกสุดท้ายของเราได้ไม่ได้ยังไงว่าไปเออสวยไหลต่อสาวมาบขอให้สี่ร้อยสามสิบสองไหลไปอีกจ้ะแม่ดอกนี้อือหือพันแปดก็มาเน้นๆจะดอกนี้แปดร้อยบาทไหลอีกไหมยังไหลต่อไปอีกดอกนี้พันหกวายเน้นๆอืมขอตัวเอจ้ะเอ้ยนึกว่าจะได้ใช้ไม่ได้ใช้เฉยเลยนะคะแต่ว่าตังของเราก็ สี่พันเก้าร้อย ไปแล้วนะแม่งั้นเราก็ไปกันต่อเลยกันแล้วกันนะคะงานนี้ปังงานนี้ยาวแน่นอน ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันเนาะสะงานนี้สวยไหลต่อไหมเออมันต้องแบบนี้ขอแบบเน้นๆมาพอให้สวยไปอุ้ยเสียดาย scatter มา เราก็ไปกันต่ออีกหน่อยนึงได้อยู่แม่ดอกนี้อือหือจวดกันต่อไปจวดกันต่อไปอ่ะดอกนี้ก็ได้ได้ไหมมับเขาให้ร้อยสิบสี่วายดอกนี้ scatter อะไรยังไงจะได้อะไรดอกนี้ขอแบบปังๆหน่อยนึงอือหือได้วายไปก่อนกันละกันนะคะ สองพัน กว่าบาทเนาะขาดแค่ scatter ตัวเดียวเท่านั้นจ้ะตอนนี้ถ้าเข้าก็ปังอ่ะ โอ้ยยังดีที่ยังได้ลุ้นต่อโอ้โห งานนี้ต้องเข้าเลยไหมล่ะ ต้องเข้าแล้วนะ scatter หรือยังไงว่าไปมาบมาบอื้อหือเสียดายอ่ะไม่เข้า scatter แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าปังอยู่นะจ๊ะมา ไปกันต่อเลยจ้ะสาวสำหรับเพื่อนๆเนี่ยค่ะที่แบบว่างบน้อยทุนน้อยเนาะพกมาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยนะคะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำมาแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมบางตัวเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยนะคะใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อไปได้เลยจ้ะจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้กำไรไวๆนั่นเองเนาะสางานนี้จวดไปไหลยาวเลยวายเออสวยไหลต่อไหมสาวอืมมันต้องแบบนี้ scatter scatter ขาดแค่ตัวเดียวอ่ะ อือหือสมใจอยากจ้ะหลังจากที่รอมันเนิ่นนานนะคะในที่สุดก็เข้า scatter สักที มันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจะแม้ว่าแปดรอบแปดดอกของเราจะโบ๊ะบ้าถึงใจขนาดไหนนะคะถ้าหากว่าได้กำไรเยอะบอกเลยได้จบเกมไวแน่นอนแต่ว่าถ้าหากยังได้กำไรไม่ถูกใจงานนี้ยาวแน่นอนจะสาวอาจวดไปไหลยาวไป เหลืออีกห้ารอบมาดอกโอเคสวยได้ไหมอือหือ จวดไปแม่จวดไปเออยังดีที่ยังได้ อีกสามรอบสามดอกก็จวดมาเลยเอาแล้ว scatter ขาดหนึ่งจ้ะอือหือเลยไปหน่อยนึงอีกหน่อยนึงไม่สาวยาวๆไปไหมโอเคงานนี้สวย เจ็ดพันสองร้อย จุกๆไหลจวดไหลจ้าไหลยาวต่อไหมแม่ดอกนี้งานนี้ขอแบบเน้นๆไปเลยมาจ้ะ อือหือถือว่าปังถือปัง สองพันเจ็ดร้อย ยังไงก็จะมีการไหลต่อแน่นอนเพราะว่าวายของเราตั้งสามตัวเนี่ยต้องไหลต้องไหลโอเค สุดจัด เจ็ดพันสี่ร้อย จ้ะงานนี้ดอกนี้ปังไม่ไหวจริงๆไหลต่อไปเลยแม่ไม่ต้องเข้าซ้อนไม่ต้องซ้อน scatter ก็ได้เนาะโอ้โห สามหมื่นหกพัน จุกๆบอกเลยว่าแล้วว่ารอบนี้มันจะต้องปังโอเคโอ้ยอือหืออือหือวายเน้นๆไปอีกจ้ะแม่ สองพันเจ็ดร้อย เหลือวายอีกแค่สองตัวเท่านั้นนะจ๊ะจะได้ใช้ไหมหรือว่าจะเข้าซ้อน scatter ไปเลยยังไงว่าไปอือหือโอเค ดอกนี้คือปังจัดสุดจัดบอกเลย ห้าหมื่นหกพัน ไปจ้ะเลขสวยมากใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวจ้ะแถมตัวหมุนฟรีของเรายังเหลืออีกเนาะสาวได้กำไรเพิ่มก็กำไรของเราอะ โอเค ไม่ได้เพิ่มไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ากำไรของเราถือว่าปังมากแม่แปดรอบแปดดอก ห้าหมื่น กว่าบาทจุกๆโอ้โห ปังไม่ไหวจริงๆใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวตังของเรารวมๆอยู่ที่ หกหมื่น กว่าบาทไปแล้วนะคะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเนาะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนในวันนี้เราก็ say goodbye กันดีกว่าเนาะไม่เล่นกันต่อละจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย